You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาเสนอข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจ เรื่องราววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ต้องเรียกได้ว่าเป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Jack Ma ประธานของ Alibaba Group ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้หายไปกว่า สอง เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และเขาก็ได้หายไปจากรายการทีวีเรียลิตี้ของเขานะครับ รวมถึงยังถูกถอดออกจากการเป็นกรรมการในรายการชื่อดัง ซึ่งไม่มีการระบุเหตุผล แต่ว่าตัว Jack Ma เองเนี่ยได้หายไปจากข้อมูลของโปรแกรมรายการทีวี และที่สำคัญนะครับ สื่อชื่อดังจากจีนนะครับ อย่างหนังสือพิมพ์ People Daily เนี่ยได้ประณาม Jack Ma ว่าเขาเนี่ยเป็นแวมไพร์นะครับที่กอบโกยเงินที่เอาเปรียบคนยากจน ซึ่งวิพากษ์เขาอย่างรุนแรงนะครับ แม้กระทั่งสื่อในประเทศก็โจมตีเขาอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน แต่ว่าต้องบอกว่า Jack Ma เนี่ยได้รับการยกย่องจากทั่วโลกนะครับในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้ประกอบการของเขา ตลอดจนความเอื้ออาทรรวมถึงกิจกรรมส่งเสริมต่างๆนะครับ กิจกรรมการกุศลที่แจ็คเนี่ยทำไว้อย่างมากมายแน่นอนนะครับว่าสถานการณ์ของเขาเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับปัญหาทางการเงินนะครับที่มีความลึกซึ้งมากๆนะครับของ Alipay ซึ่งตอนนี้ก็รู้จักกันดีในนามของ Ant Financial Service Group นะครับซึ่งหม่าเนี่ยได้ก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินผ่านมือถือที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีผู้ใช้งานอย่างน้อยเนี่ย เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านคน แต่ประเด็นที่หม่าเนี่ยตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ระบบธนาคารในปัจจุบันของจีน โดยอธิบายว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารของจีนเนี่ยมีความคิดแบบโบราณนะครับ ความคิดแบบโรงรับจำนำ นอกจากนี้เนี่ยเขายังพูดถึงโครงสร้างการกำกับดูแลทางการเงินของจีนเนี่ยว่าไม่เหมาะสมนะครับกับบริษัทยุคใหม่ที่เป็นฟินเทคของเขาอย่าง Ant Financial Group นั่นเองซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลายวันก่อนที่ Ant Group เนี่ยจะมีการกำหนดการเปิดตัวการเสนอขายต่อสาธารณะครั้งแรกหรือทำ ไอ พี โอ ครั้งแรกนะครับในฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ และแน่นอนนะครับว่ามันจะกลายเป็นการทำ ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เขาก็ถูกหน่วยงานกำกับดูแลของประเทศจีนเนี่ยเบรกไว้ชั่วคราวนะครับโดยกล่าวหาว่าเป็นเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตของการปล่อยสินเชื่อออนไลน์ และความสามารถในการทำให้ระบบการเงินของจีนเนี่ยมันอาจจะไม่มั่นคงได้ในอนาคต และแน่นอนนะครับเนื่องมาจากผลกระทบอย่างหนักจากไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนายแพนกงเฉียนนะครับรองผู้ว่าการธนาคารประชาชนจีนเนี่ยได้กล่าวถึงแอนเนี่ยว่าการกำกับดูแลกิจการของแอนเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ ทางเขาได้แนะนำให้กลับไปที่จุดเริ่มต้นของบริการของ Alipay ในฐานะผู้ให้บริการชำระเงินเพียงเท่านั้น ซึ่งแพนเองเนี่ยเรียกตัวแทนแอนไปประชุมกับหน่วยงานกำกับดูแลในปักกิ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา และให้แอนเนี่ยทำการแก้ไขกิจกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการประกัน การบริหารความมั่งคั่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เติบโตเร็วที่สุดและทำกำไรได้มากที่สุดให้กับแอนกรุ๊ปแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง People Daily นะครับที่มาเล่นประเด็นนี้เล่น Jack Ma อย่างหนักนะครับโดยกล่าวหาอย่างรุนแรงนะครับว่า Jack Ma เนี่ยเป็นแวมไพร์ที่ชั่วร้าย ซึ่งได้กล่าวโจมตี Jack Ma ที่ว่าหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากนโยบายระดับชาติเนี่ยอาลีบาบาก็จะไม่สามารถกลายเป็นอาณาจักรธุรกิจล้านล้านได้ และแน่นอนว่า Jack Ma ก็ไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลและได้รับความนิยมเหมือนในยุคก่อนหน้านี้และแผนการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของ Ant Group เนี่ยที่ถูกระงับไปเนี่ยทำให้ Jack Ma เนี่ยสูญเสียโอกาสที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะก้าวไปเป็นคนรวยที่สุดในโลก และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชื่อเสียงครับที่เขาได้สั่งสมมาตลอดหลายปีเนี่ยก็ได้พังทลายลงไปเพียงแค่ชั่วข้ามคืนจากปากของเขานั่นเองที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ระบบธนาคารของประเทศจีนโดยทาง People Daily เนี่ยได้วิจารณ์ถึง Jack Ma เนี่ยให้ยืมเงินราคาถูกๆนะครับกับหนุ่มสาว ซึ่งแน่นอนนะครับเป็นการสร้างนิสัยการบริโภคที่ไม่ดีนะครับและการให้กู้แบบง่ายๆนะครับผ่านข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่แจ็คเนี่ยถือว่าครอบครองข้อมูลต่างๆมากมายจากผู้ใช้งานรายย่อยในแพลตฟอร์มต่างๆของพวกเขาทำให้พวกเขาเนี่ยมีข้อมูลพฤติกรรมต่างๆของลูกค้าและสามารถที่จะปล่อยกู้ให้กับลูกค้ารายย่อยเหล่านี้ได้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันไม่ได้รับรองโดยหน่วยงานกำกับดูแลของธนาคารต้องบอกว่าการเล่นแง่กับ Jack Ma ครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเหยื่อเพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าทางธนาคารกลางของจีนเนี่ยทำแบบนี้กับทุกรายนะครับแม้กระทั่ง เจ ดี Digital นะครับที่เป็นคู่แข่งที่สำคัญบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างจิงตงนั้นคล้ายคลึงกับ Ant Group มากนะครับแล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องในกระบวนการในเรื่องของการปล่อยเงินสินเชื่อเหล่านี้แน่นอนนะครับว่าการถูกสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง People Daily เนี่ยโจมตีอย่างรุนแรงเนี่ยก็ทำให้แจ็คเนี่ยเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เติบโตมาด้วยตนเองเพียงอย่างเดียวมันยังรวมถึงนโยบายระดับชาติที่ประเทศจีนเนี่ยสนับสนุนการพัฒนาของแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มเหล่านี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาเติบโตมาได้ด้วยตัวเขาเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแน่นอนนะครับว่าแจ็คเนี่ยก็อาศัยข้อได้เปรียบเชิงนโยบายที่รัฐบาลจีนเนี่ยมอบให้เขานะครับในการทำธุรกิจที่ไม่เอื้อต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและแน่นอนตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของประชาชนชาวจีนอีกต่อไปแล้วซึ่งแจ็คเองเนี่ยก็ต้องรับผลที่ตามมาเท่านั้นเองมีความเห็นน่าสนใจนะครับจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Jack Ma นะครับที่มาให้ความเห็นในเรื่องที่ Jack Ma เนี่ยหายไปกว่าสองเดือน ดันเคนคลาร์กนะครับผู้เขียนหนังสือ Alibaba The House That Jack Ma Built เนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของอัตชีวประวัติของ Jack Ma ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยก็คิดว่า Jack Ma เนี่ยถูกสั่งให้หลบหน้าออกไปนะครับซึ่งเป็นผลพวงมาจากประเด็นของบริษัทแอนและปฏิกิริยาจากหน่วยงานกำกับด้านการเงินของจีนโดยตรงที่ทำให้เขาเนี่ยต้องหายตัวไปเป็นเวลากว่าสองเดือนนักลงทุนชาวอเมริกันอย่างมาโมเบียสนะครับได้แสดงความเห็นในเรื่องดังกล่าวว่ามันเป็นความพยายามจำกัดสถาบันการเงินไม่มีขนาดใหญ่จนเกินไปอย่างที่เราจะได้เห็นว่า Ant Financial เนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังใหญ่โตมากๆซึ่งทางโมเบียสเนี่ยเชื่อว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเพราะพวกเขาตระหนักดีว่าต้องควบคุมบริษัทนี้เนี่ยไม่ให้ขยายใหญ่จนเกินไปจนมีอำนาจเกินกว่าอำนาจของรัฐนั่นเองส่วนทางฝากฝั่งของโฆษกของอาลีบาบานะครับก็มีการเปิดเผยเพียงแค่ว่าตัว Jack Ma เนี่ยที่หายไปและไม่ได้มาร่วมรายการชื่อดังของแอฟริกาเนี่ยเกิดจากปัญหาทางด้านตารางงานนะครับแล้วก็ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆนอกเหนือจากนั้นต้องบอกว่าการหายตัวไปครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับมันจะเป็นการหายไปเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าบทบาทของแจ็คเนี่ยจะหายไปตลอดกาลหลังจากนี้นะครับไม่ได้มามีบทบาทเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปเราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ Jack Ma แต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นยุคตกต่ำของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Jack Ma ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเรื่องราววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆให้ท่านนั้นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทาง ไลน์ แอดถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับผมสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ